สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มไทยอีสานจะมาสอนวิธี ตอนกิ่งไผ่ขยายกิ่งไผ่แบบวิธีง่ายลองมาดูนะครับ ครับกิ่งไผ่นี้นะครับ ต้นไผ่นี้สามารถออกหน่อได้ทั้งปีขอให้มันรดน้ำบ่อยๆนะครับ หน่อหนึ่งครับ ประมาณหน่อละกิโล หรือ2หน่อกิโลนะครับ ลองมาดูวิธีขั้นตอนนะครับ ครับ ต้นหนึ่งนะครับ หรือว่ากอหนึ่งเราก็เอาไว้ประมาณ 3-4 ต้นครับ ที่เหลือเราก็มาขยายพันธุ์นะครับ สามารถเอาไปขายได้นะครับ ต้นหนึ่งหรือว่ากิ่งหนึ่งก็ประมาณหลายบาทนะครับ ประมาณ 30-50 บาทนะครับ ลองมาดูวิธีขยายนะครับนี่ตามข้อต่างๆนะครับ ได้หมดครับ ข้อนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดแล้วครับ ลองมาดูวิธีง่าย ๆนะครับ ครับ ครับ ข้อนี้เราจากข้อนี้นะครับ ข้อนี้ก็ได้หมดนะครับ ลองมาดูวิธีง่ายๆนะครับตัดครับใช้เลื่อยตัดเลยนะครับ มือหนึ่งผมถือ <laughs> กล้องอยู่ครับ เพราะว่าทำคนเดียวนะครับ ลองวิธีดูมาดูวิธีนะครับ ครับ นะครับ พอดีมือหนึ่งถือกล้องเลยไม่ถนัดครับ เอามีดก็ได้นะครับละมีดนะครับ นะครับ เราจะเอาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้กิ่งหนึ่งตรงนี้ได้กิ่งหนึ่งตามข้อต่างๆนะครับ เราข้อนี้ก่อนครับตอนเราข้อนี้ก่อนครับ ครับ อันนี้ได้มาแล้วนะครับ วิธีขั้นตอนมาดูนะครับ นะครับกอหนึ่งก็เอาไว้แค่ 3-4 ต้นก็พอนะครับ นี่ก็ ที่เหลือเราก็เอาไป ขายนะครับ หรือว่าไว้ทำบุญใส่บาตรพ่อแม่เขาใส่บาตรทุกวันนะครับ เอาหน่อไม้บ้าง เอา ผักบ้างนะครับ ครับ หน่อไม้อย่างนี้นะครับ มันสามารถออกทั้งปีนะครับ พวกหน่อไม้ นะครับ วิธีตอนง่ายๆนะครับ ตัดกิ่งง่ายๆ เราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับได้อย่างนี้แล้ว แล้วก็ได้นำดินมาไว้นะครับ แล้วก็เอาเสียมขุดลงไปนะครับ ขุดลงไป ขุดลงไปแล้วก็เอากิ่งไผ่นะครับ เสียบลงไปแต่แนวนอนนิดนึงนะครับ แนวนอนนิดนึงเห็นปิดตานะครับ แนวนอนนิดนึง แล้วก็ดินครับถมดินไว้นะครับ ถมดินรดน้ำนะครับรดน้ำบ่อยๆทุกวันนะครับ ประมาณสักเดือน2เดือนนะครับ เดือน2เดือนมันก็จะแตกออกหน่อเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งชำเดือน2เดือนนะครับนี่ครับ เหมือนกันนะครับนี่ อันนี้ชำ2กิ่งมันกิ่งเล็กนะครับ ออกหน่อทั้ง2กิ่งเลยครับ2ต้นเลยนะครับ เอาไปจำหน่ายแล้วก็ต้นละ30 ถึง 50นะครับ เป็น ผลไปได้นะครับ หน่อมันเราก็สามารถเอาไปขายก็ได้ครับกิ่งมันแล้วก็สามารถ เพาะชำและจำหน่ายได้นะครับ วิธีง่ายๆสำหรับ ตอนกิ่งไผ่นะครับ ทั้งไผ่หวานไผ่กิมชุนนะครับครับ ได้หมดนะครับ ครับขอให้ขยันนะครับรดน้ำบ่อยๆนะไผ่นี้ ออกหน่อทั้งปีนะพี่น้องนะครับออกหน่อทั้งปี ท่านผู้ใดนะครับ อยากลองทำหรือว่าไม่มีประสบการณ์ลองไปทำดูนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆวิธีหาเงินง่ายๆนะครับ ก็มีวิธี นะครับ อันนี้เป็นบวบนะครับพอดี ผมปลูกไผ่แล้วแม่เอาบวบปลูกตาม ที่มันว่างนะครับ บวบนี่ก็ เล็กๆอย่างนี้นะครับ นึ่งหรือว่า ต้มนะครับ หวานมากนะครับ อร่อยมากสำหรับบวบนะครับ นี่ครับวิธีตอนกิ่งไผ่แบบง่ายๆนะครับ แบบวิธีชาวบ้านนะครับ ท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆ ถูกใจ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ